Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาพูดถึงสเปคของมือถือฝาพับรุ่นใหม่ของค่าย Tecno นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกเลยหรือเปล่านะฮะ นั่นก็คือ Tecno Phantom V Fold นะฮะ โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทาง Tecno ได้เปิดตัวมือถือฝาพับที่เป็นจอกางออกนะครับ รุ่นแรกของค่ายเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Tecno Phantom V Fold เนี่ยจะมีสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ไป มาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันนะฮะ สำหรับความหนาของตัวเครื่องเมื่อกางออกนะครับ จะอยู่ที่ 6.9 นิ้ว และความหนาของตัวเครื่องเมื่อพับนะครับ จะอยู่ที่ 14.2 ถึง 14.5 นะฮะ สำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ 299 กรัมนะฮะ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผม แล้วก็รองรับ 5G ด้วยนะฮะ สำหรับหน้าจอนะครับ แบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ หน้าจอเมื่อกางออกเนี่ย ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 7.85 นิ้ว อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องจะอยู่ที่ 90% หน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ Foldable LTPO AMOLED นะฮะ สีสันหน้าจอให้มากๆถึง 1,000 ล้านสี สำหรับอัตรา refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 120 Hz โดยทำงานตั้งแต่ 10 ถึง 120 Hz นะฮะ สำหรับความสว่างสูงสุดที่ทำได้นะฮะจะอยู่ที่ 1,100 nit ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 388 ppi นะฮะ สำหรับหน้าจอด้านนอกนะฮะหรือหน้าจอเมื่อพับนะฮะจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.42 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ LTPO AMOLED นะครับ สีสันหน้าจอให้มามากถึง 1,000 ล้านสี หน้าจอด้านนอกเนี่ยก็ยังมีอัตรา refresh rate 120 Hz นะครับ ความสว่างสูงสุดที่ทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,100 nit หน้าจอด้านนอกนะผมจะเป็นหน้าจอแบบ Corning Gorilla Glass Victus นะฮะ ความละเอียดของหน้าจอนะครับผมก็จะอยู่ที่ 1080 คูณ 2550 พิกเซล ความหนาแน่นของพิกเซลของหน้าจอด้านนอกนะครับจะอยู่ที่ 431 ppi นะครับ อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องของหน้าจอด้านนอกนะครับจะอยู่ที่ 90.1% นะฮะ ต่อมานะผมจะมาพูดถึงบานพับแล้วก็รอยต่อของหน้าจอนะครับสำหรับบานพับของหน้าจอนะครับผมเป็นบานพับทรงหยดน้ำซึ่งเป็นนวัตกรรมระดับการบินแล้วก็อวกาศนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแทบไม่มีรอยต่อและไร้รอยยับเลยนะฮะ นอกเหนือจากหน้าจอที่ไร้รอยยับนะครับเขาบอกว่าการพับหน้าจอนะฮะมีความทนทานสูงถึง 200,000 ครั้งการพับนะฮะสำหรับโครงสร้างนะผมจะเป็นโครงสร้าง Reverse Snap นะครับผมที่ทาง Tecno เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองนะครับเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของโครงสร้าง นี่ก็เป็นข้อมูลของบานพับแล้วก็แกนพับของ Tecno Phantom V Fold นะฮะ ตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน13 และ HiOS 13 Flow นะครับ ซึ่งเป็น HiOS สำหรับ Phantom V Fold เท่านั้นนะฮะ สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ MediaTek Dimensity 9000 Plus นะฮะ บนสถาปัตยกรรมระดับ 4 นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะ CPU เป็นของ Mali G710 MC10 นะฮะ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะครับ มาดูกันที่หน่วยความจำภายในกันบ้างนะครับ ซึ่งหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 2 ขนาดนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเรื่อง RAM กับ ROM ก่อนนะครับสำหรับ RAM นะผมจะเป็นแบบ LPDDR5X นะครับ โดยมีให้เลือกขนาดเดียวนะครับผมนั่นก็คือ 12 GB ส่วน ROM นะครับผมจะเป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ มีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ 256 GB และ 512 GB มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Phantom V Fold นะครับผมติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหลักความละเอียด 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.85 นะฮะ เซ็นเซอร์ของกล้องนะครับจะอยู่ที่ 1 ต่อ 1.3 นิ้วนะครับ รองรับระบบ PDAF นะครับ กล้องต่อมานะผมเป็นกล้อง telephoto นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล รองรับระบบ PDAF และซูมได้แบบ 2 เท่าแบบ Optical นะครับ โดยไม่เสียรายละเอียดนะฮะ กล้องต่อมานะผมเป็นกล้อง ultra wide นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซล มุมมองของกล้องจะอยู่ที่ 120 องศานะฮะ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate นะฮะ ต่อมานะครับผมมาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างนะฮะสำหรับกล้องหน้ามี 2 กล้องนะฮะ กล้องหน้าด้านในเมื่อกางจอออกมาจะให้ความละเอียดของกล้องมาอยู่ที่ 16 เมกะพิกเซลนะฮะ ส่วนกล้องเมื่อพับหน้าจอนะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลนะฮะสำหรับลำโพงนะผมเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะฮะ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.2 พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะครับสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะฮะสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ ชาร์จ 15 นาทีนะครับ แบตเตอรี่จะขึ้นมาอยู่ที่ 40%นะครับ และชาร์จเต็ม 100%เนี่ยจะใช้เวลาเพียง 55 นาทีเท่านั้นนะฮะสำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมจะมี 2 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ สีดำแล้วก็สีขาวนะฮะ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดของมือถือฝาพับจอกางออกนะฮะ จากค่าย Tecno นะครับ นั่นก็คือ Tecno Phantom V Fold นะฮะ ก็ต้องมารอติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับว่า Tecno Thailand นะฮะ จะนำ Tecno Phantom V Fold นะฮะ เข้ามาขายหรือเปล่าเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย